สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ น่าจะไปเร็วหน่อยนะ คราวที่แล้วเนาะเรามาทวนกันเกี่ยวกับเรื่องของ present simple tense วันนี้เรามาทวนเกี่ยวกับเรื่องของ present continuous tense นะคะ อย่าเบื่อกันนะลูกตั้งใจเรียนนิดเดียวไม่ยากไม่เยอะ นะคะในส่วนของ present ก็บอกไปแล้วว่ามันใช้กับปัจจุบันเนาะคราวที่แล้วเราไปเน้นในเรื่องของ present simple tense เนาะว่ามันใช้กับเหตุการณ์ที่มันเป็นลักษณะถาวรคือ permanent หรือว่าเป็น general ก็คือทั่วๆไป หรือว่ามันเป็นความจริงอะไรต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งโครงสร้างมันก็แค่ มีประธานตามด้วย verb ช่องที่ 1 เลย เช่นคำว่า I work เป็นต้น แต่ถ้าประธานเป็น he she it อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องคำกริยาเป็นช่องที่ 1 ก็จริง แต่ก็ต้องเติม s หรือไม่ก็ es เนาะ เราจะ ไม่พูดถึง present simple tense ละ แต่วันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของ present continuous tense หรือนักเรียนจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า present progressive tense ก็ได้เอาที่ถนัดหรือว่าถูกใจนะลูก ซึ่งในส่วนของแม่ขอเรียกว่า present continuous tense แล้วกันนะคะ ในส่วนของ present continuous tense เนี่ยโครงสร้างของมันก็จะประกอบด้วยประธานตามด้วย verb to be verb to be ก็มีแค่ 3 ตัวคือ is am are แล้วก็ตามด้วย verb ซึ่ง verb หรือคำกริยาเนี่ย คำกริยาช่องที่ 1 เนี่ยเราก็ต้องใส่ ing เข้าไปด้วยนะลูกนะ ซึ่ง present continuous tense เนี่ยมันก็จะใช้เหตุการณ์ที่มันเป็นลักษณะที่ temporary ก็คือชั่วคราว หรือว่า now ก็คือขณะนี้ เดี๋ยวนี้บัดนี้ right now ประมาณนี้นะคะ อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ว่า โครงสร้างมันจะประกอบด้วยประธาน verb to be ตามด้วย verb เติม ing ใช่ไหมคะ อย่างเช่นตามเลยนะลูกนะ I am working นะคะ You are working. We are working. He is working. She is working. It is working. สรุปแล้วคือถ้าประธานเป็น I ใช้กับ verb to be คำว่า am ถ้าประธานเป็น you เป็น we เป็น they ใช้กับ are นะคะ verb to be คำว่า are ส่วนประธานเป็น he she it หรือสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวอันเดียวตัวเดียวเนี่ยให้ใช้ is นะคะ ไปต่อเลย ถามว่าใช้เมื่อไหร่ when we use it นะคะ ก็ใช้ now ก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้บัดนี้ก็คือ now ยกตัวอย่างเช่น The baby is sleeping. The baby is sleeping. The baby เป็นประธานตามด้วยคำกริยาเพราะว่าเด็กน้อยมีคนเดียว แล้วก็ sleep เป็น verb ช่องที่ 1 ใส่ ing เข้าไปกลายเป็น sleeping. The baby is sleeping. หรือใช้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานั้นๆก็คือ around now นะคะ ยกตัวอย่างเช่น he is writing a book นะคะเขากำลังเขียนหนังสือ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเราจะเขียนอะไรป๊อปๆแป๊บๆนะคะเขาอาจจะเขียนนิยายสักเล่มหนึ่งก็คงไม่สามารถที่จะใช้ระยะเวลาสั้นๆ ในการเขียนก็อาจจะเขียนเป็นเดือนเป็นปีนะคะ เราก็เรียกว่า around now นะคะ โครงสร้างก็ he เป็นประธาน ตามด้วยคำ verb to be ก็คือ is แล้วก็ตามด้วย writing นะคะ สังเกตคำว่า write ถ้าเป็นช่องที่ 1 มันจะสะกดด้วยว่า W I R I T E นะคะเติมก่อนเติม ing เราก็ตัด e ทิ้งไปนะคะ หรือใช้กับเหตุการณ์ที่มันเป็นกระแสในขณะนั้น หรือเราเรียกว่าเทรนด์นะคะเทรนด์ต่างๆ ในยุคนี้ เช่น ถ้าเทรนด์สีในปีคศ 2021 เนี่ย สีที่มาแรงก็จะเป็นสีเทาๆเงินเงินนะลูกกับสีเหลืองนะคะ เป็นกระแสที่นิยมมาก อย่างเช่นถ้า Apple Mac ก็จะเป็นสีเทาสี gray นะลูก อ่ะ เราลองมาดูต่อว่าใช้กับในห้วงของกระแส เช่น the price of homes are increasing ก็คือ home แปลว่าบ้านใช่ไหมคะ บ้านราคา ก็คือราคาของบ้านมันกำลังสูงขึ้น ซึ่งกระแส ในช่วงนี้มันก็สูงขึ้น แต่ถ้าณปัจจุบันขณะนี้เหตุการณ์โควิดแบบนี้มันอาจจะกำลังลดลงนะคะ หรือใช้กับเหตุการณ์ที่มันเป็น temporary นะคะ temporary ก็คือ ชั่วคราว ชั่วคราว เช่น we are staying at a hotel คงน้อยคนนะคะที่ว่าจะไปพักอยู่ที่โรงแรมเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เราก็จะใช้กับ present continuous tense อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือใช้กับการเหตุการณ์ที่มัน repeat action หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต เช่น she is flying to Mexico next week ก็คือสัปดาห์หน้าหล่อนจะไปที่เม็กซิโกก็คือจะต้องระบุด้วยนะคะว่าเป็นอนาคต ชั่วโมงนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาดูกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ